ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านยางงาม โรงเรียนขนาดเล็ก ที่มีความสุข โรงเรียนบ้านยางงามตั้งอยู่ที่หมู่ที่เก้า ตำบลรัตภูมิ อำเภอ ควนเนียง จังหวัดสงขลา วันนี้ เรามาดูการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ ว่าทางโรงเรียนได้มีการดำเนินการอย่างไรบ้าง มาดูการเตรียมความพร้อมทางด้านอาคารสถานที่ ขณะนี้ โรงเรียนยังไม่ได้เปิดดำเนินการ การเรียนการสอนปกติ แต่ก็จะมีคณะคุณครูมาทำงาน และก็มาเตรียมห้องเรียนของเราให้เป็นห้องเรียนมาตรฐาน ตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง นั้นมีความคาดหวังที่จะยกระดับ การจัดการเรียนการสอน ในระดับชั้นเรียนให้ มีมาตรฐานมากขึ้น ทางโรงเรียนบ้านยางงามได้ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และ แนวทางของการพัฒนา โรงเรียนขนาดเล็ก มา ปรับปรุงจึงมีการเตรียม การเรียนการสอน จึงมีการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนด้านอาคารเรียน ดังนี้ครับผม ในมาตรการของการ เตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือการที่คุณครูได้มาเตรียมความพร้อมห้องเรียน และก็ทางโรงเรียนก็ได้ เตรียมความพร้อมในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ โดยเฉพาะอุปกรณ์ไอทีให้แก่โรงเรียน ให้แก่ห้องเรียน คุณครูทำอะไรอยู่ครับ
ค่ะตอนนี้ก็กำลังเตรียมความพร้อมก็คือเป็นในเรื่องของสถานที่ในการดูแลห้องให้มีความสะอาดแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนสื่อตกแต่งห้องเรียนในบางส่วนค่ะก็คือจะมีอ่าก็เหมือนโรงเรียนตอนนี้จะมีการเข้าร่วมกับโครงการห้องเรียนคุณภาพก็เลยจะปรับเปลี่ยนห้องเรียนให้เข้ากับนโยบายที่เป็นเกี่ยวกับห้องเรียนคุณภาพค่ะ
ครับ เรียนดีมีความสุขที่โรงเรียนบ้านยางงามครับผม หนึ่งในกลยุทธ์ของโรงเรียนที่จะพัฒนาการเรียนการสอน Active Learning หรือการสอนเชิงรุกมากขึ้น ทางโรงเรียนจะดำเนินการปรับปรุง ฐานการเรียนรู้ เมื่อปีการศึกษาที่ผ่านมา ในปีการศึกษานี้ทางโรงเรียนก็ได้มีการเตรียมความพร้อม และมีการปรับปรุงจากปีที่แล้ว ตามที่เห็น การพัฒนาปรับปรุงนะครับบริเวณ โรงอาหารของโรงเรียน โรงเรียนได้มีการ เตรียมความพร้อมมีการปรับปรุงโรงอาหาร ให้มีความพร้อม มากขึ้นเป็นระเบียบมากขึ้น เคาน์เตอร์ตรงนี้ก็จะ ทำเพิ่มเติมมาเพื่อให้ เกิดความสะอาด และสะดวกแก่นักเรียนมากขึ้น การปรับปรุง โต๊ะเก้าอี้สำหรับ การนั่งรับประทานอาหารของนักเรียน ของการเตรียมความพร้อมด้านสุขาดีมีความสุข ก็มีการ ปรับปรุงสถานที่ ห้องสุขาเพื่อรองรับการมาเรียนของนักเรียน หนึ่งในมาตรการการเตรียมความพร้อม และความปลอดภัยก่อนเปิดภาคเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือเรื่องของ กล้องวงจรปิด เรามีการติดตั้งวงจรปิดเพื่อที่จะรักษาทรัพย์สิน ของทางราชการและความปลอดภัยของนักเรียนและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง
เรื่องของมาตรการการป้องกันยาเสพติด การเสริมสร้าง ลักษณะนิสัยสร้างเครือข่ายทางการเรียนรู้ แก่นักเรียนแก่โรงเรียน ทางโรงเรียนได้มีมาตรการในการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน โดยการตรวจเช็คดู เครื่องเล่นต่างๆ มาตรการความปลอดภัยของนักเรียน และก็การเตรียมความพร้อมที่จะจัดกิจกรรมที่จะส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพที่ดีห่างไกลจากยาเสพติด แล้วก็เป็นการสร้างเครือข่ายระหว่างสถานศึกษา กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโรงเรียน โดยภาพรวม นี่ก็คือมาตรการ ที่เกี่ยวข้องกับ การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ